เจ้าประหยัดน้ำช่วยไม่ไร
สวัสดีเพื่อนชาวโซเชียลแคมทุกคนนะคะ
ตอนเย็นเจ้าจะอาบน้ำหรือไม่
วันนี้นะคะป้าเอิร์ธนะคะจะมาสอนการแต่งหน้านะคะ เป็นการแต่งหน้าแบบ ที่ป้าเอิร์ธคิดว่าสวยที่สุดในชีวิตอะที่เคยแต่งมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าป้าเอิร์ธจะใช้อะไรมั่งนะคะ
น่า
แป้งฝุ่นนะคะ ก็วันนี้นะคะ อันดับแรกนะคะ ที่คิดว่าจะอัดก็คือว่าเครียดค่ะเพิ่งอ่านหนังสือเสร็จ ปวดหัวมาก
หลวง
ว่าเอาเวลาไปอ่านหนังสือเพิ่มดีกว่าไหม
นะคะ
กุ้งทำอะไร
อีกุ้ง
แล้วเราก็เขียนคิ้วนะคะ
ประวัติตัวเองเสร็จแล้วได้9แผ่นประวัติควายจำเมื่อไหร่ แต่งเอาเถอะ เขารักตัวเองมากที่สุดเลย ในที่สุดมันก็เสร็จลุล่วง
เขียนให้โก่งที่สุดนะคะคิ้วเนี่ย
โอ้ย
พัทราพร ช่วยคิดอาบน้ำสิ
อ้าวแล้ว
อาจารย์บอกว่า
เปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน
ป้าเอิร์ธเป็นวิชาการพัฒนาบุคลิกภาพนะคะ อาจารย์บอกว่าคิ้วเนี่ยโก่งได้เท่าไหร่ยิ่งดีค่ะ เขียนไปเลยค่ะ
ยามแต่งมันสบายอยู่แล้วยามล้างออกนะ ไปแต่งกันปะ
ป้าเอิร์ธชอบคิ้วโก่งๆ
ไปอยู่นะ
เขียนไปเลยค่ะ
สอบแล้วก่อนพอ
ไปวันพฤหัสวันพุธไป
นะคะ
วันพฤหัส แม่ลงแรง
วันนี้วันอะไรวันอาทิตย์วันพระ เฮ้ย
เออว่ะ
ไม่ไหว้พระ
อะไรอ่ะ
ไหว้พระนี่หว่า
ต้องอาบน้ำ
เขียนคิ้วเสร็จแล้วนะคะ
สรุปคือว่าพระไม่ได้อะไรนะจีบี
เดินไปไหนเธอก็คิดตลอด
วันนี้ไหว้พระ
แล้วก็ทาตาค่ะ ทาสีขาว โอ้ยมันมองไม่เห็นอะเอาสีดำดีกว่า เอาสีดำทาตานะคะ
เปลือกเขาจะเปลี่ยนเสื้อผ้าไปใส่รอ
แพลวมันชื่อเพลงอะไร
ไปสวดมนต์
เพลงอะไร ใช่ ชื่อ เออ
ค่ะ
เลี้ยวหาห่วย
ตึงตึงตึง
shading ด้วยนะคะ shading ตรงนี้นะคะ ให้จมูกโด่งๆนะคะ
พัชราภรณ์จะเตรียมไปอาบน้ำค่ะ
เราก็จะ shading ด้วยนะคะเฉดเข้าไปเลยค่ะ
รหัส เท่าไหร่43
44
หื
44
แม่นบ่ ไม่ใช่นิ้วว่ะ44
ไม่ จำรหัสเพื่อนก็ไม่ได้
43
แกเชื่อมันไหม แกเชื่อมันไหมอาลี
เหรอ
เอิร์ธเอายาทาเล็บมาทาหน่อยเร็ว
แล้วก็ทาสีชมพู ยาทาเล็บอยู่ในตู้ แล้วก็ทาสีชมพูเข้าไปนะคะ ทาเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวอะไรค่ะ
พ่อแต่งหน้าผจญเลยค่ะ
พี่เบียร์ ไปข้างนอก
มิว แกต้องมาดูคิ้วมันเดี๋ยวตอนนี้ ว่าสภาพพระรามแปดพอทีละ
ก็เสร็จแล้วนะคะเราก็ใช้อู้ตายนิ้ว แล้วก็เป็นการ ไล่ดั้งนะคะ
ทำให้มิวดูคิ้วหน่อยค่ะ มันเป็นสภาพพระรามแปด จะเอาหาจะเอาเกิดใช่ไหมนี่
ป้าเอิร์ธก็ได้แล้วนะคะดั้งป้าเอิร์ธนะคะ
อันตอนรับน้องนางบ่ได้แต่งหน้าเด้
ใช้ตรงนี้ด้วยนะคะ เฉดเข้าไปเลยค่ะมันจะได้แลดูโด่งๆ
คนอื่นเขาแต่งหน้า นางไม่แต่ง
ตัว C ด้วยนะคะตรงนี้นะคะ ไปเลยค่ะ แล้วอย่าลืมนะคะที่สำคัญนะคะเราจะลบกราม เรานะคะอย่าลืมค่ะทาตรงนี้ด้วยค่ะ ทามันเข้าไปเลยค่ะไม่ต้องกลัวค่ะ
ค่ะ
เพื่อความเรียวของเรานะคะ
เพื่อความเร็ว
เรียวเร็วอะไรล่ะห่วยเมดพี่บ้า ทาไปเลยนะคะ ค่ะ เราก็ได้แล้วนะคะ โอ้ยเสียดายลังโคมดิ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาปัดแก้มนะคะ
โอ๊ยเอาอะไรไป
ได้ข่าวว่าใครบางคนจะตั้งไปอ่านหนังสือ
ปัดแก้มนะคะปัดไปเลยค่ะปัดค่ะปัดเข้าไปค่ะเล็กไปค่ะไม่ไหวค่ะเอาอันใหญ่กว่านี้
สักทีเลิกเล่นปีซีปีซี
เอาแค่นี้พอ
มันจะมา ปีซี ปีซี
ปิดเลยปิดก่อนปิดก่อน ปิด
ไม่ไหวแล้วค่ะมันไม่ออก เราต้องใช้อย่างอื่นแล้วเราต้องหาตัวช่วย
แกทำอะไร
นี่นะคะตัวช่วยของเรานะคะ
มิวทำอะไร
ยูทิปค่ะ
มิวทำอะไร
เอา
มิวทำอะไร
นั่งอ่านหนังสืออยู่เฉยๆนะ
ทาไปเลยค่ะ
แกคิดว่าจะทำอะไร
ทามันเข้าไปค่ะ ทาเลยค่ะ
ฉันนั่งแล้ว
แก้มเราก็แดง
น่ากลัวเลยอ่ะ
แก้มเราก็แดงแล้วนะคะตอนนี้นะคะ
ลองหาใหม่ให้มิวดูสิโคตรน่ากลัวเลย ไม่มันหาไม่ได้
นี่นะคะ แก้มแดงแล้ว ตอนนี้นะคะแล้วก็มีคิ้วโก่งนะคะจมูกโด่งนะคะแก้มแดงนะคะเหลืออย่างเดียวค่ะปากแดงค่ะตอนนี้ ป้าเอิร์ธใช้ลิป
อาจีจี
ป้าเอิร์ธใช้ลิปสีนี้นะคะนี่นะคะทาเลยค่ะ
เหมือนมันเห็นยังกระดอกกระเดียแท้
หันหน้าให้ท่านผู้ชมดูหน่อยค่ะ ว่าไปเลยนะนั่น
พี่กุ้งสู้ไหม
อะไรวะ มาดูเลยกัน
คิดว่าแต่งหน้าคิดว่าสวยที่สุดในโลก
พี่กุ้งไฟไหมล่ะ
ไม่ไม่ไม่ใช่ผีบ้า
โอ๊ย ออกไปอายบ้านี่เขตกั้นแดน
กล้าอาย กล้าอายเนาะ
ทาเลยนะคะ
เสียดายเครื่องสำอางว่ะ ไปทุกคนหนีออกจากห้องนี้ ปล่อยนางไว้
ตอนนี้เราก็สวยแล้วนะคะแต่เรารู้สึกว่าแก้มเราไม่แดงเราเอาลิปสติกทาเลยค่ะ โอ๊ย ใครมีอายไลเนอร์มั่ง เอาอายไลเนอร์มาสิ อายไลเนอร์อยู่ไหน อาเรียอายไลเนอร์ <laughs> อายไลเนอร์ฉันอยู่ไหน
มัน เมื่อวานฉันยังขีดให้เธอข้างเลย
ฉันไม่กลัวผิดกฎฉันก็จะเอาให้เธออยู่หรอก
เมื่อวานเรายังขีดกันอยู่เลย มันออกไหมล่ะอันนี้น่ะ
โอ้
นะคะ
อยากเจอผู้ชายไม่ได้อยากเจอหนังสือ
แล้วก็ขีดไปเลยนะคะ
สะเทือนเลยค่ะ
นี่นะคะ เราก็จะได้ตาที่ดูโตขึ้นนะคะ ขีดไปเลยค่ะ อยากได้เหมือนแมวใช่ไหมคะ ได้ค่ะ ขีดลงตรงนี้ด้วยค่ะ
ฉันว่าตอนเย็นฉันน็อกแน่ๆเลย
ค่ะ เหมือนแมวนะคะ
ตีสองสามสองวันแล้ว
แล้วนี้ก็กรีดขึ้นค่ะ ใช่ค่ะ กลายเป็นแมวแล้วนะคะ <laughs> เอาเมดเป็นอะไร เอาเมดวันนี้เขาจะออกงาน เขาต้องสวย
ให้ตายเถอะ
โอ้กูคืออยู่ดอก
ให้ตายเถอะ อย่าอัพนะ อย่าอัพนะ
ไม่เหลือ
เกิด
อ่านหนังสือ
อะไรกันเมด อู้
อ่านหนังสือ
เฮ้ย สันดั้งเรายังไม่โด่งพอ
ศาสตราธร
เราต้องไลท์อีก
ทำไมไฟเธอมี
รหัส 43รหัส43
ทำไมหน้าเธอมีไฟ 43
เราต้องไลท์อีก ไลท์อีก ไลท์อีก มันยังไม่โด่งพอนะคะ ตอนนี้เราก็ได้
43อ่านหนังสือ
ปากสวยนะคะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
นะคะ
ตลกอ่ะ
จมูกเราก็โด่งนะคะ แก้มเราก็แดง เราลบกรามด้วย เราไม่มีกรามแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ อุ้ยปากเราไม่สวยเลยอะ ทาใหม่ เราจะดูเป็นนางร้ายนะคะ เพราะว่าตาเราเป็นแมวแล้ว เราทำให้มันเป็นอย่างนี้
ถ้าพ่อแม่รู้พ่อแม่จะทำยังไง
แม่รับได้ค่ะ แม่เจอบ่อย
นักใจตื่นเนาะ
ฉันว่าเอาเอิร์ธไปเล่นตลก
อย่างนี้นะคะ ป้าเอิร์ธเล่นตลกไม่เป็น ป้าเอิร์ธเป็นคนที่สวย คนสวยเขาเล่นตลกไม่เป็น แล้วก็เป็นอันนี้นะคะ
ให้หน้าเธอตลกเลย
เขียนใต้ตานะคะ
เอาสิล่างหน้า
เขียนไปเลยค่ะ สีขาวๆค่ะ
เต้นอันน้ำเป็นอะไรฟ้าดินจดน้ำ
อาจจะแบบ
ฟ้าจะหลดน้ำค่ะ ค่ะ สำหรับงานกาชาดนะคะ วันที่1นะคะ อย่าลืมไปดูป้าเอิร์ธกันนะคะ ป้าเอิร์ธจะ แสดงชุดฟ้าจะหลดน้ำนะคะ เราไปดูนะคะ ดูป้าเอิร์ธกันว่าตัวเป็นๆจะสวยเหมือนในโซเชียลแคมหรือเปล่านะคะ ก็ไปดูกันเอานะคะ
ไปออกไปข้างนอก
ตอนนี้ป้าเอิร์ธก็สวยแล้วนะคะ ไม่มีใครสวยเท่าฉันแล้ว
นอนดีกว่าว่ะ 5 โมงค่อยตื่น
อ้ำชิดซ้ายค่ะ
ไม่งั้นหนูตอนเย็นอ่านไม่ได้แน่เลย
ค่ะก็สำหรับการแต่งหน้าครั้งนี้นะคะป้าเอิร์ธก็พร้อมนะคะที่จะออกงานแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะเพื่อนๆทุกคน